ก็จะได้ท่านผู้อาวุโส ศรัทธานะครับ ที่ที่ที่วันนี้มารวมกันนะครับงาน
ตานก๋วยสลากหรือที่ภาษาไทยภาคกลางฮ้องกันว่าสลากภัต เป็นประเพณีเนื่องในพระพุทธศาสนา ที่กระทำสืบต่อกันมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลแล้วครับ ในภาคเหนือเขาจะฮ้องประเพณีแตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่นครับ มีทั้ง ตานก๋วยสลาก กินข้าวสลาก กินก๋วยสลาก กินสลากเป็นต้นนะครับก็ล้วนแล้วแต่ หมายถึงประเพณีอันเดียวกัน ถึงแม้จะมีรายละเอียดปลีกย่อยแตกต่างกันออกไปพ่องก็ตามครับ
ก็ผู้ช่วยผู้ช่วยพะเยาผู้สูงอายุนะครับ ในสูงอายุนะครับผู้สูงอายุของ
ประเพณีตานก๋วยสลาก มักกระทำกันตั้งแต่เดือนสิบสองเหนือครับไปจนถึงเดือนยี่เดือนยี่เหนือ หรือตั้งแต่เดือนกันยายนไปจนถึงเดือนตุลาคมของทุกๆปี ซึ่งเป็นช่วงที่พี่น้องชาวบ้านหยุดพักจากการทำนานะครับ แล้วก็พระสงฆ์ก็ จำพรรษากันอยู่ที่วัด เพราะอยู่ในช่วงของ อ่าเทศกาลเข้าพรรษาอยู่ รวมทั้งผลไม้รากไม้ก็มีกันเยอะแยะนะครับ ที่กำลังสุกหอมหวาน อย่างเช่นส้มโอส้มเกลี้ยงกล้วยอ้อยเป็นต้น แหมประการหนึ่งก็ยังเป็นช่วงที่ ข้าวเปลือกข้าวสารของพี่น้องชาวบ้านนะครับ ผู้ยากไร้ต่างๆก็หมด ยุ่งฉางไป จึงเป็นโอกาสอันเหมาะสมนะครับ ที่จะ เป็นโอกาสของการทำบุญทำทานให้กับคนยากไร้ ดังนั้นเจ้าเหนือจึงมีความเชื่อกันว่าการตานก๋วยสลาก นอกจากจะเป็นการทำบุญทำทานแก่ อุทิศส่วนกุศลไปหาผู้ตายหรือผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ก็ยังเป็นการ ทำทานสงเคราะห์แก่คนยากจนคนยากไร้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นกุศล แห่งๆแห่มตัว พาท่านไปฮู้จักกับก๋วยสลากกันก่อนนะครับ ชาวบ้านตามบ้านผมก็จะเตรียมสิ่งของบ่ว่าจะเป็นอาหารขนมดอกไม้ของใจ มาจัดเตรียมใส่ก๋วยนะฮะซึ่งก๋วยก็เป็นตะกร้าสานด้วยไม้ไผ่ครับ ลักษณะคล้ายฉลอม จะห้องก้นด้วยใบตองหรือกระดาษ หรือในปัจจุบันก็จะเปลี่ยนมาเป็นถังน้ำพลาสติกพ่องอลูมิเนียมพ่อง เพราะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ต่อแหมตัว ก๋วยสลากก็มีอยู่หลากหลายแบบครับ หลากหลายขนาดตามความคิดสร้างสรรค์และก็กำลังศรัทธาของแต่ละคนแต่ละครอบครัวนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็นสองแบบกว้างๆก็คือกวยน้อยกับกวยใหญ่นั่นเอง ลองมาดูกวยน้อยครับ เป็นกวยสลากสำหรับที่จะถวายตานให้กับผู้ที่ล่วงลับไป ซึ่งบ่เพียงแต่ญาติพี่น้องเต่าอั้นนะครับ อาจจะเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายก็ได้ หรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงที่เฮาเคยเลี้ยงเคยฮัก และมีคุณต่อเฮาเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ เช่น จ้างม้าวัวควาย หมู หมาเป็นต้นนะครับ หรือถ้าบ่ฮู้ว่าจะถวายตานไปฮื้อไผก็ถวายตานเอาไว้ ไว้ภายภาคหน้ากับตนกับตัวก็ได้ครับอันนี้ก็คือกวยใหญ่ครับ ซึ่งเป็นกวยที่จะทำขึ้นใหญ่เป็นพิเศษ บางครั้งเราก็จะฮ้องกันว่ากวยโจกครับ ซึ่งทางในก็จะบรรจุเข้าของได้นักขึ้น ถวายได้มหากุศลนักขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีกำลังศรัทธาและก็มีฐานะดีพ่อง นับว่าจะได้กุศลแห่งกว่า กวยสลากที่มักจะทำขึ้นนะครับ เป็นพิเศษนี่ที่เห็นนี่ก็คือกวยอาสลากโจกครับ มักจะทำเป็นต้นสลากตีสูงใหญ่ สำหรับที่จะนำเอาวัตถุสิ่งของเครื่องใจต่างๆ ผูกมัดติดกับต้นสลากครับ บ่ว่าจะเป็นผ้าห่มตีนอนหมอนมุ้งหม้อหม้อนึ่งหม้อไหข้าวหม้อแกง ถ้วยจามจ้อนร่ม เครื่องนุ่งห่มอาหารแห้งต่างๆนะครับ แล้วก็รวมทั้งเงินที่เป็นปัจจัยธนบัตรโดยปลายสุดก็จะกางด้วยร่มใบใหญ่ครับ ประดับประดากันอย่างงดงามกันทีเดียว กวยโจกนะครับ โจกก็คือภาษาไทยภาษาเมืองนะครับ ก็หมายถึงโชคนั่นเองนะครับ เป็นกวยสลากขนาดใหญ่นะครับ อาจจะเป็นกระบะที่มีขาสูงเพียงแอวนะครับ หรือว่าต้นสลากขนาดใหญ่สูงหลายเมตรกันทีเดียว มีต้นดอกหรือกิ่งไม้แขวนเครื่องใช้ต่างๆนะครับ หรืออาจจะเป็นกระบุงขนาดใหญ่ก็ได้นะครับ ปักด้วยต้นค้าหรือหญ้าคาทำเป็นก้านยาวนะครับ เพื่อแขวนสิ่งของต่างๆของใจต่างๆใส่เข้าไปนะฮะ กวยโจกนี่จะใส่ปัจจัยมากกว่ากวยชนิดอื่นๆนะครับ เชื่อว่ามีกุศลแหงเอามากๆ ข้าวของเครื่องใช้ที่ใส่ในก๋วย โดยทั่วไปก็ได้แก่ น้ำข้าวสุกข้าวสารอาหารสุกอาหารแห้งนะครับแคบหมู จิ้นส้มไส้อั่วหม้อนึ่งหมูนึ่งปลานึ่งนะครับเป็นต้นนะครับนอกจากนั้นก็จะมีพริกเกลือ หอมแดงกระเทียมเมี่ยงบุหรี่หมากพลูปูนยาสูบเตียนไขสบู่สมุดดินสอยาสีฟันขนมต้มขนมเทียนขนมจั่นหรือขนมชนิดอื่นๆตามแต่สะดวกเนอะ และก็ยังมีดอกไม้รวมถึงผลไม้รากไม้ต่างๆเช่นกล้วยอ้อยนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเงินหรือปัจจัยก็จะนำไปปักส่วนยอด ต้นก๋วยนะครับ ต้นสลากเหล่านี้จะมีการประดับตกแต่งให้สวยงามกว่าสลากธรรมดานะครับ ในวันตานก๋วยสลากนั่นนะครับชาวบ้านก็จะมากันครึกครื้นนะครับจะนำเอาก๋วยสลาก ออกจากบ้านแล้วก็เอามาลงทะเบียนกันก่อนจะมีคณะกรรมการต้อนรับรับลงทะเบียนอยู่นะครับและก็จะมีการเขียนเส้นสลากที่ทำมาจากใบตาลหรือใบลานนะครับ โดยเขียนชื่อผู้ถวายสลากและผู้ที่จะอุทิศ ส่วนกุศลไปหา นำไปกองรวมกันในบริเวณที่คณะกรรมการได้จัดไว้ เรียงลำดับไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามตะการตาครับผม เส้นสลากนะครับซึ่งก็เป็นใบลานหรือใบตาลแต่ปัจจุบันนี้นะครับได้เปลี่ยนมาใช้เป็นกระดาษแทน โดยจะระบุข้อความลงในเส้นสลากว่าเป็นของใครและก็จะถวายทานไปหา ไผนะครับไปหาบรรพบุรุษกาหรือญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ มีชื่อเสียงเรียงนามว่าจะได้นะครับเจ้าของสลากนะครับอาจจะเขียนระบุ เป็นเครื่องหมายว่าจะอยู่ตรงไหนของบริเวณวัดนะครับเพื่อให้พระสงฆ์ที่พ้นได้รับสลากของตัวเก่านั้นหู้ว่าอยู่ตรงไหนเพื่อจะไปหาได้สะดวกนะครับ ในวันนี้นะครับยังเป็นโอกาสอันดีนะฮะที่แต่ละชุมชน ที่นำก๋วยสลากมาร่วมทำบุญนะครับยังมีการจัดขบวนแห่ก๋วยสลากเข้าวัด มีก้องสล้อซอซึ้งนะครับมีการแต่งเนื้อแต่งตัวสวยงามมาอวดกันโชว์กันตัว และก็ยังมีการฟ้อน แบบพื้นเมืองล้านนาและการแสดงวัฒนธรรมต่างๆแห่งมากมายถือว่าเป็นโอกาสการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมอันดีของเจ้าเหนือล้านนาเฮาตวย ส่วนบริเวณด้านนอกกำแพงวัดนะครับก็จะมีการจัดเป็นตลาดชั่วคราวนะครับ
สักหน่อยนะครับวันนี้เป็นขายนะครับ
โดยมีปอก้าเมก้านะครับนำเอาของมาขาย เพื่อ บริการให้กับผู้ที่มาทำบุญนะครับบ่ว่าจะเป็นอาหารการกินเครื่องดื่มเสื้อผ้า
อันนี้ก็จะเป็น เกี๊ยวนะครับเกี๊ยวทอด
ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับที่วันนี้ก็จะคึกขึ้น
เกี๊ยวทอดห้าบาท
เป็นบรรยากาศของงานวัดบ้านเฮาแต้ๆเลย เมื่อลงทะเบียนสลากเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะนำเอาก๋วยสลากไปจัดระเบียบเรียงตามลำดับที่เปิ้นจัดให้นะครับ จากนั้นก็จะนำเส้นสลากมากองรวมกันไว้ตีหน้าพระประธานในวิหารนะครับ เพื่อ ให้พระสงฆ์ได้ประกอบพิธีสงฆ์ และเมื่อเสร็จพิธีสงฆ์แล้ว พระก็จะมีการแจกจ่ายสลากให้กับพระสงฆ์ที่มาร่วมงานกันอย่างทั่วถึงทุกๆรูปนะครับ จากนั้นพระสงฆ์ก็จะปากันออกมาจากพระวิหารพร้อมกับในมือถือสลากที่ได้รับแจก นำไปประกาศหาโตยหาเจ้าของสลากนะครับ เมื่อพบแล้วก็จะมีพิธีอนุโมทนาบุญ รับถวาย ก๋วยสลากแล้วก็กล่าวปั่นป้อนครับกรวดน้ำแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปยังผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็เป็นเสร็จพิธีครับ
ว่าที่ร้อยตำร้อยตำรวจโทชุมพรนิกรแสน ตู้ยาแม่ข้าวต้มมาที่นี่เลยครับ ท่านร้อยตำรวจโทชุมพร
ประเพณีนี้ไม่ได้จำกัดแค่คนในหมู่บ้านบ้านเดียวครับ หากยังได้รวบรวมคน นักศีลนักบุญจากต่างบ้านต่างอำเภอต่างจังหวัดนะครับ และญาติสนิทมิตรสหายจากต่างถิ่นมาร่วมกันเป็นจำนวนมาก วัดที่เป็นเจ้าภาพจัดงานก็จะต้องนิมนต์พระสงฆ์นะครับ มาจากวัดอื่นๆมาช่วยกันรับเส้นสลาก ประเพณีประเพณีนี้ยัง คับคั่ง ด้วยผู้คนจากทั่วสารทิศนะครับ เมื่อพระสงฆ์ทำพิธีทางพระพุทธศาสนาในวิหารเรียบร้อยแล้ว ก็จะนำเส้นสลากมาแบ่งให้กับพระสงฆ์ ชาวบ้านบางคนก็จะเดินหาเส้นสลากของตัว เพื่อนิมนต์พระสงฆ์เพื่อมารับก๋วยสลากได้สะดวก โดยไม่ต้องให้พระสงฆ์เดินตัวหาอย่างวุ่นวายนะครับ เมื่อเจอเจ้าของเส้นสลากแล้ว พระสงฆ์ก็จะให้ศีลให้ปอน หยาดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ตามที่มีชื่อในสลากนั้นก็อาจเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ประเพณีนี้นะครับ เป็นประเพณีที่สำคัญแห่งประการหนึ่งก็คือ จะมีการทำโรงทานเพื่อสงเคราะห์คนยากไร้ก็จะมีการชาวพุทธนะครับ ที่มีจิตศรัทธาบุญนะครับ กุศล ชาวชุมชนกลุ่มชมรมต่างๆ ก็ได้มากันจัดตั้งโรงทานบริบริการอาหารเครื่องดื่มให้คนที่มาร่วมงานบุญได้อิ่มหนำสำราญยิ้มแย้มแจ่มใสกันทั่วหน้าทีเดียว ประเพณีตานก๋วยสลากจึงเป็นประเพณีเนื่องในพระพุทธศาสนาที่ช่วยกันสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างวัดกับชุมชน รวมทั้งยังสามารถสร้างความสามัคคีในหมู่ญาติสนิทมิตรสหาย นอกจากจะเป็นการทำบุญให้กับคนตายแล้ว ยังเป็นการทำทานให้คนเป็นได้แห่งตัว
ที่ไตเฮา ห่างแดนดิน จงเอ็นดู กุ้งข้าน้อยที่พลอยพัดมา ของคนไทย ย้ายกันไป ทุกถิ่นทุกทาง จงหักกันนะ ไตดำเฮานะ สิบห้าปี ที่ไตดำเฮาเสียดายเด้ เมืองฮองเพ แสนเสียดายสุขเจ้าพลา เคยนอนต้องจรจากลา ป่าให้ป่านา น้ำตาไตไหล สิบห้าปี ที่ไตเฮา เสียแดนเมือง เคยหุ่งเฮือง กุ้งข้าน้อยอยู่สุขสบาย ลงแกงตา ได้สร้างสา บ้านเมืองไว้ให้ บัดนี้จากไกล ไตเสียดายเด้